รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สูตรอาหารที่ดีมีดีมากกว่าแค่อร่อยครับ ถ้ารักจะปรุงต้องปรุงด้วยใจ
วัตถุดิบที่ดี เทคนิคที่ใช่ อุปกรณ์พร้อมมือ แค่นี้ก็เอาอยู่แล้วครับ
กับหลากหลายสูตรสร้างสรรค์จากผล
และผมยีสต์ครับ
พลพรรค พลพรรคนักปรุง พลัส
สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่จะทำให้เรารับประทานผักสดได้เยอะมากขึ้น นั่นก็คือน้ำสลัดอร่อยๆครับ วันนี้นะครับเราจะทำน้ำสลัดซึ่งมีส่วนประกอบหลักก็คือมัสตาร์ดแล้วก็น้ำผึ้งสองส่วนประกอบนี้นะครับต้องบอกเลยครับว่ามีรสชาติที่ต่างกัน แต่เมื่อมาผสมผสานกันแล้วเนี่ยมันสามารถทำให้ผักอร่อยได้มากขึ้นทีเดียวครับ น้ำสลัดสูตรนี้ผมจะทำให้เป็นแบบข้นๆหน่อยเป็นลักษณะกึ่งครีมนะครับปกติแล้วเวลาที่เขาทำให้ข้นเนี่ยคนทั่วไปมักจะใช้มายองเนสแต่สูตรนี้เราจะทำให้ดีต่อสุขภาพมากยิ่งขึ้นโดยการใช้กรีกโยเกิร์ตแทนครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะใส่ มะนาวเลมอนด้วยสำหรับส่วนของมะนาวเลมอนนี่ก็ให้ความเปรี้ยวนะครับซึ่งถ้าใครไม่มีนะครับอยากจะใส่เป็นน้ำส้มสายชูก็ได้นะครับอาจจะใส่เป็น apple vinegar ก็ได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราคั้นน้ำมะนาวก่อนนะครับ เราจะใช้น้ำมะนาวอยู่ที่ประมาณช้อนโต๊ะครึ่งครับผม ใส่ลงไป กระเทียมนะครับผมกระเทียมเราจะสับก็ได้หรือว่าถ้าเกิดเราอยากบดให้ละเอียดก็ใช้ garlic press นะครับเครื่องสับกระเทียมเครื่องบดกระเทียมแบบนี้นะฮะกดออกมาเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะที่ละเอียดละเอียดออกมาแบบนี้ครับถ้าใครไม่ชอบให้กลิ่นกระเทียมฉุนเนี่ยจะลดลงเหลือครึ่งกลีบก็ไม่ว่ากันครับนอกจากนั้นนะครับก็จะมีกรีกโยเกิร์ต ถ้าหากรีกโยเกิร์ตไม่ได้จะใช้เป็นโยเกิร์ตธรรมดาก็ได้นะครับน้ำผึ้งครับผม เกลือเล็กน้อยนะครับและพระเอกของเราในวันนี้นะครับนี่เลยครับ French Classic Yellow Mustard ตัวนี้นะครับเป็นที่นิยมของคนทั่วโลกเลยครับเขาใช้เมล็ดมัสตาร์ดคุณภาพลำดับหนึ่งครับนอกจากนั้นนะครับในการบดเมล็ดมัสตาร์ดนะครับเขายังใช้โม่หินแบบดั้งเดิมทำให้ได้มัสตาร์ดเนื้อละเอียดเนียนแล้วก็รสชาติเข้มข้นมากทีเดียวในวันนี้นะครับตัวนี้เป็นพระเอกเลยเราจะใช้ทั้งหมด2ช้อนโต๊ะครับ ตีตัวน้ำสลัดนะครับให้เข้ากันดีครับ หลังจากนั้นนะครับใส่น้ำมันมะกอกลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมราดน้ำสลัดลงไปนะครับลงบนผักที่เราชอบนะฮะเพียงเท่านี้เราก็จะมีสลัดอร่อยๆทานแล้วครับที่สำคัญน้ำสลัดตัวนี้สามารถเก็บรักษาในตู้เย็นได้ถึง10วันครับ
ช่วงหน้านะครับเราจะเอาเมนูธรรมดาธรรมดานะครับ2เมนูมาทำการอัปเกรดใหม่นะครับเป็นเมนูกล้วยทับน้ำกะทิวานิลาคาราเมลแล้วก็เฟตตูชินี่ผัดกุ้ง
พลพรรคนักปรุง plus พลพรรคนักปรุง plus
เมื่อก่อนตอนเด็กๆผมอยู่แถวสำเพ็งนะครับก็จะมีป้าคนหนึ่งเขาจะขายกล้วยทับน้ำกะทินะครับวันหนึ่งนึกถึงก็เลยอยากจะลองทำกินเองนะครับแต่ว่าอยากจะเพิ่มลูกเล่นอะไรลงไปเล็กๆน้อยๆนะครับโดยที่ไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรมากครับกลายมาเป็นสูตรนี้ครับ ผมจะเริ่มจากการที่เอากล้วยนะครับไปอบก่อนจริงๆเนี่ยก็ควรจะเอาไปปิ้งไปย่างนะครับแต่ว่า ในชีวิต คนเมืองปัจจุบันอาจจะไม่สะดวกนะครับก็เลยใช้วิธี อบแทนนะครับนี่ใช้เป็นกล้วยน้ำว้านะครับเวลาทำเมนูนี้ก็ต้องใช้เป็นแบบที่ห่ามๆหน่อยนะครับหรือว่ากึ่งสุกกึ่งดิบผมจะหั่นให้เป็นชิ้นหนาประมาณสัก1นิ้วนะครับ แล้วก็ เอาไปวางไว้บนตะแกรงนะครับถาดอบ ตอนนี้ผมก็พรีฮีทเตาอบนะครับอุ่นเอาไว้ก่อนเลยนะครับที่ความร้อนสูงๆครับประมาณสัก200หรือ220องศาเซลเซียสก็ได้นะครับ เราต้องการให้ตัวกล้วยของเราเนี่ยครับมีรอยไหม้ๆดำๆนะครับเหมือนกับที่เวลาเราไปปิ้ง จากนั้นนะครับเราก็จะเอากล้วยไปอบนะครับที่ความร้อนสูงๆนะครับเป็นเวลาประมาณ 8-10 นาทีหรือว่าจนกว่ากล้วยเนี่ยจะมีสีสวยๆนะครับ ในระหว่างที่เรารอกล้วยอยู่นะครับเราก็จะมาทำตัวน้ำกะทิวานิลาคาราเมลกันครับใช้เป็นกะทิของชาวเกาะนะครับตัวนี้จะเป็นกะทิพาสเจอไรส์นะครับผลิตจากมะพร้าวสดๆนะครับคั้นเป็นกะทิสดนี่แหละทีนี้เขาทำการพาสเจอไรส์มานะครับทำให้เราสามารถเก็บรักษาได้เป็นเวลานานครับใช้กะทิอันนี้นะครับรับรองว่าความมันความหอมความหวานอยู่ครบครับผมเริ่มจากใช้น้ำตาลปี๊บก่อนนะครับตามด้วยน้ำตาลทรายขาวครับใช้2อย่างผสมกัน ทำไมต้องใช้ถึง2อย่างนะครับก็เพราะว่า2ตัวนี้ให้ความหวานทั้งคู่แต่ว่าจะให้กลิ่นให้รสชาติต่างกันนะครับพอเราผสมกันมันก็จะเกิดมิตินะครับ ผมจะตั้งไฟเบาๆก่อนนะครับ ก็จะแบ่งกะทิใส่ลงไปนิดเดียวก่อนนะครับเป็นเหมือนของเหลวนะครับเพื่อไปช่วยให้น้ำตาลเนี่ยมันละลายง่ายขึ้น เราก็จะทำการเคี่ยวคาราเมลนะครับขั้นตอนนี้จะใช้เวลานิดนึงนะครับต้องรอให้ตัวน้ำตาลเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นคาราเมลซะก่อน สีเข้มๆ เอาละครับตอนนี้น้ำตาลนะครับละลายหมดแล้วนะครับ ผมก็จะตั้งไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันนะครับน้ำตาลแล้วนะครับก็เริ่มมีสีเข้มขึ้นแล้วนะครับใกล้จะเป็นคาราเมลแล้วนะครับผมก็จะปิดไฟนะครับแล้วก็เอากะทิส่วนที่เหลือนะครับเทใส่ลงไปขั้นตอนนี้ต้องระวังกระเด็นด้วยนะครับบางที ตัวกะทิคาราเมลเราใกล้เสร็จแล้วนะครับต่อไปก็เป็นปรุงรสนะครับเราจะปรุงรสด้วยเกลือนะครับลงไปตัดหน่อยนึงนะครับตามด้วยกลิ่นหอมๆของวานิลาครับผมสุดท้ายนะครับใส่เนยลงไปใช้ความร้อนที่เหลืออยู่นะครับในการละลายเนย กะทิวานิลาคาราเมลเราเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ก็เสิร์ฟแบบอุ่นๆนะครับกำลังอร่อยเลยตอนนี้กล้วยเราก็ได้เวลานะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการทับกล้วยกันครับผมถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ในการทับกล้วยนะครับก็ดัดแปลงเอาครับง่ายๆผมใช้เป็นกระทะหรือหม้อก็ได้นะครับ กดกล้วยแค่นั้นเองทีนี้ผมไม่อยากให้มันเลอะเทอะก็เอากระดาษไขมารองเอาไว้ก่อนแค่นั้นเองครับ ประมาณนี้นะครับเราก็ทำซ้ำจนหมดนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาทำการเสียบไม้ครับแล้วก็ไปจัดเสิร์ฟได้เลยนะครับง่ายๆ จากนั้นนะครับเราก็เอาตัวกะทิวานิลาคาราเมลแล้วนะครับ ราดลงไปเพียงแค่เราแค่ดัดแปลงวิธีการทำนิดหน่อยนะครับวัตถุดิบยังคงเดิมแทบทุกอย่างนะครับก็จะได้รสชาติได้กลิ่นใหม่ๆให้กับเมนูเราครับ
พลพรรคนักปรุง plus พลพรรคนักปรุง plus
สมัยก่อนนะครับเวลาไปกินร้านตามสั่งนะครับผมมักจะสั่งมักกะโรนีผัดกุ้งมากินเป็นประจำนะครับส่วนมากเนี่ยเขาจะให้กุ้งมาเป็นแบบตัวเล็กๆนะครับกินไม่สะใจเท่าไหร่ไหนๆจะทำทั้งทีแล้วจัดเป็นกุ้งแม่น้ำไปเลยครับรับรองว่าต้องออกมาน่ากินแน่ๆครับ เราจะมาเริ่มนะครับด้วยการต้มเส้นพาสต้าก่อนครับใช้เป็นตัวนี้ครับ Agnesi Fettuccine Flat นะครับตัวนี้ความพิเศษของเขานะครับก็คือใช้แป้งสาลีดูลัมชั้นเยี่ยมของอิตาลีนะครับ 100% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้เส้นที่มีความเหนียวนุ่มหนึบมากยิ่งขึ้นครับตัวนี้เนี่ยเขาอบด้วยความร้อนต่ำนะครับเป็นเวลานานทำให้เส้นเนี่ยแข็งแรงนะครับไม่เปราะหักแตกง่ายนะครับนี้ผมชั่งเอาไว้ก่อนแล้วนะครับจำนวน200กรัมก่อนที่เราจะต้มนะครับน้ำเดือดดีแล้วนะครับใส่เกลือลงไปนิดนึงนะครับ ในระหว่างนี้ครับผมทำการ preheat เตาอบเอาไว้แล้วนะครับที่อุณหภูมิ180องศาเซลเซียสนะครับใช้เป็นโปรแกรมย่างหรือว่าโปรแกรมพัดลมก็ได้นะครับผมจะมาทำกุ้งแม่น้ำไว้ก่อนเลยนะครับ เราจะทำการผ่าครึ่งนะครับวิธีง่ายๆที่ผมนิยมทำบ่อยๆนะครับก็ใช้กรรไกรนะครับ ตัดตรงหลังก่อนนะครับ ตัดให้ถึงปลายหางเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับพลิกหงายหน้าขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำแบบเดียวกันตรงนี้บริเวณส่วนหางกุ้งเราตัดทั้งสองฝั่งแล้วใช่ไหมครับต่อไปก็เป็นส่วนหัวกุ้งครับถ้าเราใช้กรรไกรตัดอย่างนี้ก่อนนะครับมันจะเป็นการเหมือนเป็นการไกด์ล่วงหน้านะครับเดี๋ยวเราใช้มีดหั่นผ่าครึ่งเนี่ยมันก็จะหั่นได้ง่ายเสร็จแล้วเราก็จะทำการผ่านะครับ ตรงนี้ถ้าเราผ่าลึกเกินไปนะครับกุ้งมันก็จะขาดออกจากกันเพราะฉะนั้นต้อง ระวังนิดนึงนะครับ ส่วนตรงหัวเนี่ยเราสามารถสับได้เลยนะครับก็จะเห็น มันกุ้งอยู่นะครับ นี่ก็จะมีตัวเส้นดำเนี่ยครับเราก็ดึงออกไปทิ้งได้นะครับ นี่ตรงหัวกุ้งเนี่ยครับมันจะมีถุงตรงนี้ครับเป็นกระเพาะกุ้งนะครับสีดำๆเนี่ย บางทีมันจะมีเป็นสิ่งสกปรกอยู่เนี่ยเราก็ดึงออกก่อนนะครับตอนนี้นะครับผมจะปรุงรสนะครับที่กุ้งนะครับนิดหน่อยด้วยเกลือครับโรยบางๆก็พอนะครับจะได้พอมีรสชาติบ้างจากนั้นเนี่ยก็เอาเข้าเตาอบได้เลย บริเวณที่ด้านหลังซองนะครับเขาจะมีแนะนำเอาไว้นะครับถึงระยะเวลาในการต้มนะ 6-8 นาทีนะครับ อันนี้เราจะเอาไปผัดต่อนะครับเพราะฉะนั้นผมจะต้มเป็นเวลา5นาทีเราไปผัดต่อในกระทะอีกประมาณ1นาทีครับก็จะได้ระดับความสุกอัลเดนเต้พอดีพอดีนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะย้ายหม้อมาไว้ข้างๆก่อนนะครับ ก็เอากระทะอีกใบหนึ่งนะครับตั้งไว้ผมจะใส่น้ำมันมะกอกลงไปเล็กน้อยนะครับตอนนี้น้ำมันเราก็ร้อนดีแล้วนะครับกุ้งขาวนะครับลงไปผัดก่อนอันนี้เราก็ ผ่าหลังนะครับดึงเส้นดำออกแล้ว นี่ครับกุ้งก็เกือบจะใช้ได้นะผมตักขึ้นมาก่อน เดี๋ยวเราจะพักเอาไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวในระหว่างที่พักอยู่เนี่ยครับกุ้งมันก็จะค่อยๆสุกขึ้นมาเองนะครับทีนี้เนี่ยมันก็จะมีรสชาติของกุ้งติดอยู่ที่กระทะนิดนึงแล้วนะครับผมจะเอากระเทียมสับนะครับใส่ลงไป หอมใหญ่นะครับ อันนี้ผมจะไม่ได้ผัดจนมันสุกใสนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะนิ่มหมดเราจะให้พอ มีความกรอบๆหน่อยหนึ่งนะครับจากนั้นตามด้วยแครอทครับผม ผัดให้ทุกอย่างพอเข้ากันนะครับผมจะดันผักต่างๆนะครับไปอยู่ฝั่งหนึ่งของกระทะนะครับอาจจะเติมน้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ ก็จะตอกไข่นะครับ2ฟอง จากนั้นนะครับเมื่อน้ำมันตรงนี้ร้อนดีนะครับเราก็ใส่ไข่ลงไป ในระหว่างที่ไข่เราเกือบจะสุกนะครับเส้นเราก็ได้ที่พอดีนะครับผมก็จะตักเส้นนะครับใส่ลงมาในกระทะไปเลย ใช้ไฟแรงนะครับเราจะทำการผัดกัน นี่เราก็จะมาปรุงรสนะครับเครื่องปรุงหลักๆของเมนูนี้ครับก็คือนี่เลยครับ ซอสมะเขือเทศครับซอสปรุงรสนะครับ จากนั้นผัดให้เข้ากันนะครับ พอถึงขั้นตอนนี้นะครับเราก็ชิมรสชาตินะครับปรับได้ถ้ารู้สึกว่า ซอสมะเขือเทศมันไม่พอเราก็เติมได้นะครับเสร็จแล้วนะครับก่อนจะจบเนี่ยเราก็จะใส่ผักที่เหลือลงไปนะครับก็จะมีถั่วลันเตาครับผม ถั่วลันเตามะเขือเทศครับอันนี้ใช้เป็นมะเขือเทศเชอรี่นะครับต้นหอมหน่อยหนึ่งนะครับผมจะหั่นเป็นท่อนๆเอาไว้ ถึงขั้นนี้นะครับผมก็ปิดไฟได้เลยนะครับเราจะใช้ความร้อนที่เหลือในกระทะเนี่ยในการ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ กุ้งเราได้ที่พอดีนะครับเราก็จะไปจัดลงจานกันผักกาดหอมนะครับที่ซอยไว้นะครับ รองไว้ด้านล่างนะครับ โรยพริกไทยนะครับด้านบน จากนั้นก็เสิร์ฟกับกุ้งแม่น้ำของเรานะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็จะเสิร์ฟกับพริกน้ำปลานะครับ เอาไว้กินกับตัวกุ้งแม่น้ำย่างของเรานะครับ เมนูนี้นะครับ ตัวที่ให้รสชาติหลักๆของเรานะครับ ก็คือตัวซอสมะเขือเทศนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่เยอะเกินไปนะครับ มันก็จะหวานจนโดดนะครับ เพราะฉะนั้นต้องลองชิมดูด้วยนะครับ
พลพรรคนักปรุง plus พลพรรคนักปรุง plus
ใครที่ชอบอะไรขาวๆต้องสูตรนี้เลยครับ ไวท์เค้กนะครับ ไวท์เค้กก็ตามชื่อเลยครับเป็นเค้กที่มีเนื้อสีขาวทำไมเนื้อของเขาถึงขาวได้ขนาดนั้นเพราะว่าเขาจะใช้แต่ไข่ขาวมาทำเมอแรงแล้วก็เข้าไปตะล่อมกับส่วนประกอบของตัวอื่นๆนะครับที่ใช้ในการทำเค้กนะครับซึ่งในสูตรนี้เราจะเสิร์ฟมาพร้อมกับบัตเตอร์ครีมที่มีสีขาวใกล้เคียงกันเลยครับ ในการทำเค้กสูตรนี้นะครับพิมพ์เนี่ยเราจะใช้เป็นกลมก็ได้วันนี้พลใช้เป็นเหลี่ยมนะครับถ้าใช้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็9x 9นะฮะแต่ถ้าเกิดเราอยากได้เค้กหนาหน่อยจะ8x8ก็ได้หรือจะทรงกลมก็ได้นะครับทรงกลมก็9นิ้วก็ได้10นิ้วก็ได้นะครับแต่ที่สำคัญอย่าลืมที่จะทาเนยแล้วก็รองกระดาษไขนะครับส่วนเตาอบ180 องศาครับเราใช้โปรแกรมไฟล่างไฟบนก็วอร์มไว้ได้เลยเพราะว่าการทำเค้กสูตรนี้ใช้เวลาในการตีไม่นานครับเราจะเตรียมส่วนประกอบของเหลวกับของแห้งนะครับแยกกันไว้ก่อนเป็น2ส่วนนะครับในส่วนของของเหลวเนี่ยพลก็จะใช้นมข้นจืดนะครับเป็นนมคืนรูปปรุงแต่ง sterilize นะครับของนกเหยี่ยวฟาลคอนต้องบอกว่าตัวนี้ครับใช้ทำอาหารก็ได้เครื่องดื่มก็ได้เบเกอรี่เนี่ยยิ่งดีเลยครับเราจะใช้ทั้งหมด150มิลลิลิตรนะครับตวงออกมาไว้เลยข้อดีก็คือว่าการที่เขาเป็นกล่อง UHT แบบนี้นะครับทำให้เราสามารถเก็บได้ที่อุณหภูมิห้อง ในกรณีที่เรายังไม่เปิดใช้นะครับหลังจากเปิดใช้แล้วเราค่อยเอาเข้าตู้เย็นนะครับเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าประหยัดที่ตู้เย็นของเราแล้วเขาก็มีรูปแบบกระป๋องรูปแบบกล่องแบบกล่องเนี่ยกระซิบนิดหนึ่งว่าประหยัดกว่าครับ นอกจากนมข้นจืดแล้วนะครับพลก็จะใส่วานิลาตามลงไปครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบของเหลวนะครับเตรียมไว้ก่อนแล้วเราก็มาเตรียมส่วนประกอบของแห้งซึ่งได้แก่แป้งเค้กนะครับแล้วเราก็จะใส่ผงฟูลงไปนะครับ2ช้อนชาครับ เราก็จะล่อนครับผม เวลาล่อนพลไม่ยกสูงมากนะครับเนื่องจากว่ายกสูงมากบางทีมันจะหกออกมาข้างนอกและเพื่อทำให้เค้กสูตรนี้ดีต่อสุขภาพมากยิ่งขึ้นนะครับพลจะใช้ shortening น้ำมันรำข้าวทดแทนเนยบางส่วนครับในสูตรนี้เราจะใช้เนยอยู่40 กรัมแต่เราจะใช้ shortening น้ำมันรำข้าวอยู่ที่ 75 กรัมนะครับซึ่งนอกจากส่วนของตัวเค้กแล้วนะครับเรายังจะใช้ shortening น้ำมันรำข้าวแทนเนยบางส่วนในตัว frosting วานิลาด้วยเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่า shortening น้ำมันรำข้าวตัวนี้ไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับแล้วก็ยังมีไขมันอิ่มตัวที่น้อยกว่าเนยแล้วก็ shortening ประเภทอื่นๆด้วยนะครับที่สำคัญครับ shortening น้ำมันรำข้าวของคิงตัวนี้นะครับมีสารอาหารมีวิตามินไม่ต่างกับน้ำมันรำข้าวเลยครับเดี๋ยวเราจะชั่งน้ำหนักนะครับใส่ลงไปในโถตีเลยซึ่งในตัวเค้กนะครับเราใช้อยู่ที่75 กรัมครับ ใส่เนยตามลงไปตีให้เข้ากันดีก่อนครับ หลังจากที่เข้ากันดีแล้วใส่น้ำตาลทรายตามลงไปครับตีต่อให้เข้ากัน ใส่ส่วนประกอบของแห้งที่เราร่อนไว้แล้วนะครับลงไปครึ่งหนึ่งครับ ตีให้เข้ากันครับ ตามด้วยส่วนผสมของนมข้นจืดกับวานิลา และส่วนประกอบของแห้งที่เหลือ ตีให้เข้ากันดีนะครับและส่วนประกอบที่ทำให้เค้กสูตรนี้นะครับมีเนื้อสัมผัสที่เบานุ่มนะครับนั่นก็คือไข่ขาวในส่วนนี้เราจะใช้ไข่ขาวทั้งหมด4ฟองแยกไว้แล้วเรียบร้อยแล้วเราก็จะมีน้ำตาลอีกส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาตีให้เข้ากันแต่ก่อนที่เราจะตีนะครับผมแนะนำว่าเราควรจะเอาหัวตีเนี่ยนะครับไปล้างด้วยน้ำอุ่นเพื่อให้มั่นใจว่า ตัวหัวตีตะกร้อของเราเนี่ยครับไม่มีคราบไขมันติดอยู่นะครับเพราะว่าคราบไขมันเนี่ยมันจะเป็นอุปสรรคในการขึ้นฟูของตัวไข่ขาวครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็นำส่วนประกอบของไข่ขาวนะครับของเมอแรง ลงไปในส่วนประกอบหลักเล็กน้อยก่อนนะครับ คนให้ส่วนประกอบหลักมีลักษณะที่เบาขึ้น ตามด้วยเมอแรงที่เหลือครับ ตะล่อมเบาๆให้เข้ากันดีครับ นำไวท์เค้กของเราเข้าอบใช้เวลา 35 นาทีครับ เค้กของเราสุกดีแล้วครับผิวของเขาก็จะออกสีเหลืองๆน้ำตาลเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราจะพักเค้กให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องนะครับในระหว่างพักเนี่ยเดี๋ยวเรามาเตรียมทำหน้า frosting ได้เลยครับ shortening น้ำมันรำข้าวนะครับ เนยส่วนหนึ่งตีทั้งสองส่วนประกอบให้เข้ากันดีก่อนครับ วานิลา1ช้อนชาน้ำตาลไอซิ่งครับ เจือจางส่วนผสมนะครับด้วยนมข้นจืด พอส่วนผสมนะครับเนียนแล้วก็มีลักษณะที่ขาวขึ้นนะครับก็ใช้ได้แล้วครับตอนนี้เค้กอุ่นๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาออกจากพิมพ์พักให้เย็นสนิทแล้วก็ปาด frosting วานิลาได้เลยครับ แต่งขอบให้สวยงามเล็กน้อยนะครับเราเล็มขอบออกนะครับเพื่อให้เห็นเนื้อเค้กขาวๆแบบนี้นะครับที่เหลือเราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามขนาดที่เราต้องการเลยครับ เราสามารถแต่งหน้าด้วยน้ำตาลหรือช็อกโกแลตตามที่เราต้องการเลยนะครับวันนี้พลแต่งด้วย white chocolate pearl นะครับ โรยหน้าง่ายๆเลยครับ ก็เป็นเค้กอีกหนึ่งรูปแบบนะครับเนื้อขาวๆเนียนๆที่สำคัญวิธีการทำไม่ยากเลยครับลองทำกันดูนะครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ